ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ทรงร้องเพลงและเต้นเพลงพรปีใหม่ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงโพสต์อินสตาแกรมส่วนพระองค์ เป็นคลิปทรงร้องเพลง และเต้นเพลงพรปีใหม่ พร้อมกับข้อความว่า Happy New Year's Eve ปีใหม่นี้จะเพิ่มพลังให้เต็มแม็กซ์ และเต็มที่กับทุกสิ่งและทุกอย่างที่ทำ เพลงพรปีใหม่นี้ร้องแบบ High Energy Hashtag Happy New Year สองพันยี่สิบสาม สวัสดีปีใหม่ เพราะเราเป็นกำลังใจให้กัน ไม่ว่าง ไม่ใช่ไม่สวย Happy New Year สองพันยี่สิบสาม สวัสดีปีกระต่าย ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของพวกเราทุกคน ขอให้มีความสุขและรับสิ่งดีๆ อย่างใจต้องการนะคะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะเราเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ด้วยนะคะ